มันเฮ็ดดอกใหญ่
เห็ดดอกใหญ่ตีนใหญ่ๆเลยบ่
แม่น
แซ่บเลยเนาะเห็ดอันนี้ เจ้าก็หากระลูกแต่ไข่ก็ไปเนาะเจ้าก็เนาะ
ไปแล้วเห็นเฮ็ดออกอยู่บ่ได้ได้ยินว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออกก็ตื่นแต่ตีห้าดูแลไป
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะอ่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเดือนพาสิ่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่าให้มาหาสาวแพรวาแน่ สาวเดือนก็ได้อ่าถือโอกาสนี้มาหาสาวแพรวาเพิ่นเนาะแล้วก็สาวเดือนก็สิขออ่าทางอ่าติดต่อเพิ่นให้นะพี่น้องเนาะหรือทาง Facebook เพิ่นเลยเนาะโดยได้ยินหลายๆคนบอกโอ้ขอเฟซขอเบอร์สาวแพรวามาแหน่เด้อสาวเดือนเด้อโดยสาวเดือนก็มื้อนี้ก็สาวเดือนก็สิขอให้เนาะพี่น้อง ฮ่า แต่ว่าเราสิอยู่หรือบ่เนาะแต่สาวเดือนก็สิพาพี่พาน้องนี่เข้าไปกราบทักทายสบายดีอ่าทางสาวแพรวาเลยเนาะพี่น้องอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงสาวเดือนก็สิแหบๆเนาะเพราะว่าสาวเดือนบ่สบายเนาะ อ่าเป็นไข้ก็ลุกๆไปๆได้เนาะแต่ว่าเราก็สินอนอยู่ซื่อๆก็บ่ได้เนาะพี่น้องก็ต้องได้ไปเวียกของเราเนาะ ก็เราพอไปได้เราก็ไปกินยาพอบรรเทา อ่า บรรเทาไข้เนาะพี่น้อง บางทีก็ตอนคืนไข้มักขึ้นเนาะสาวเดือนก็ กินยาบรรเทาไปพี่น้องเอ้ยเสียงก็ เสียงแบ้เสียงหยังฮ้องอยู่เนาะพี่น้องอ่าถ้าว่าเสียงหยังรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้ออ่าอดเบิ่งอดชมสาวเดือนไปก่อนเนาะพี่น้อง โดยสาวเดือนก็สิพาพ่ออ่าพาพี่พาน้องนี่เข้าไปหาสาวแพรวาเลยแต่มื้อนี้เนี่ยสิเป็น มื้ออ่า ดีแน่นะพี่น้องสาวเดือนสิอ่าขอ Facebook เพิ่นให้เนาะเพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่า อ่าขอ Facebook สาวแพรวามาแน่สาวเดือนสาวเดือนก็สิขอ Facebook เพิ่นให้เนาะพี่น้อง โดยสาวเดือนก็ได้มาฮอดอ่าเฮือนสาวแพรวาแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดจังเด้ สบายดี
สบายดี
เป็นจังได๋ <laughs> คือเห็นไปห้องหมอห้องหมอจักมื้อนอนพุ่น
สองคืน
นอนสองคืน
โดย
ไปห้องหมอใด
หมอกุ้ม
ห้องหมอกลุ่มใช้นางน้อยเพิ่นไปใส่
ไปดินเฮือนป้า
เฮือนป้าเฮือนทางใดวะนี่
เฮือนเอื้อยค่ะ
อือ มามื้อนั้นเด็กน้อยหลายเนาะแซวๆอยู่ <laughs> ถ่ายซองกินขนมน้ำนางหมีเพิ่น
บัดนี้ก็บ่อยากแล้ว
บ่ <laughs> ไปนะมื้อนี้เนาะ บ่อยู่ซ้ำ
นี่
เบิดเท่าใดค่ารักษา
เบิดห้าพัน
โอ้ห้าพันใส่สโลมบ่
แม่น
ไข้แน่แล้วบ่ซะเดี๋ยวนี้
ไข้แน่แล้วบ่ได้เจ็บแล้วหัวก็ถอดได้เจ็บคอเมื่อคืน
อืม ตะกี้เห็นเจ้าเจ็บหัวเนาะ
แม่น
เจ็บหัวหนักหัวพอเราไปโรงหมอแล้วก็ไข้แน่มียาบ่เพิ่นเอาให้บ่
เอาให้ยาดีไข้นั่นแหละ
อืม โดย ผู้สัมภาษณ์นี่ก็เป็นไข้คือกันแล้วนี่ เสียงแหบอยู่นี่ เพิ่นก็บ่อยู่เนาะว่าสิมาหาน้องเพิ่นอีกเพิ่นก็บ่อยู่ใช่แม่ทางแม่เจ้าไปทางไหนจ้ะ
แม่เข้าดงไปเผาสวนอ้อย
โอ้อันที่ว่าเพิ่นไปรับจ้างน่ะบ่
โดย
เข้าสวนอ้อย แต่เก่าแล้วก็บ่ได้มาแต่เจ้าเป็นไข้แล้วละมาบ่มื้อน่ะ
แม่นเมื่อวานนี้แล้วก็มามาเฮ็ดสำมะโนครัว
อืมเฮ็ดสำมะโนครัว คือเห็นอันอาบน้ำกินนี่ <laughs> เห็นเขาเองบ่
แม่นหาก็มาแต่หาเห็ดปวก
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้พอแกง
โอ้เห็ดปวกออกบ่
โดย
ข้อยบ่ได้รู้เด้เห็นคิดว่าบ่อยู่เรือนบ่สมอยเหลียวไปเอ้าไผเด้ย่างไปเบิ่งก่อนเด้อว่ะแต่ว่ามาแล้วแม่นเจ้า ออกอันได้จักมื้อเลยเห็ดปวกนี่
หาก็ออกวานนี้
โอ้หากออกวานนี่จึงพอจึงแดดเนาะ
แม่น
มีคนไปเยี่ยมอยู่บ่อยู่โรงหมอจะไปน่ะ
ก็มีอยู่อ้ายอยู่น้องนี่แหละ
อืม
พี่น้อง
จะอยู่กับไผซะมื้อนี้
อยู่กับน้องชาย
อยู่กับน้องชาย
กับลูกสาว
มื้อนี้สิมื้อนี้สิได้ขอ Facebook เด้มื้อนี้มี เอฟ ซี หลายคนว่าอยากได้ Facebook สาวแพรวาว่ะ <laughs> ลิ้นอยู่บ่
ลิ้น
อย่าว่าบ่มีสิดอกสิขอไปให้อ่า เอฟ ซี เบิ่งก่อนเพราะ เอฟ ซี อยากได้เด้
โดย
ทั้งงัวทั้งควายเจ้าบ่ได้มีเลี้ยงบ่
มีแต่งัวอ้ายสี่โต
อืมงัวเจ้าแล้วบ่มีเลย
บ่มี
งัวครอบครัวนำทั้งพ่อทั้งแม่ก็บ่มีบ่
บ่มี
เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงพวกสัตว์เลี้ยงนี่บ่ได้มีหยังเลยบ่
แม่น
อ๋อคือว่าทางเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดนาคือกันเนาะ
โดย
บ่มีเฮ็ดบ่คือแนวใด
บ่มีนา
บ่มีนา
แม่น
ทั้งแม่ก็บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีแต่ใดมาบ่
โดย
ต้องได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
โดย
อืมซื้อก็คือว่าแหละข้าวเดี๋ยวนี้ก็โอ้แพงซ้ำข้าวเดี๋ยวนี้ก็ สอบเท่าใดวะเดี๋ยวนี้
อืม
พันกว่าบ่รู้จักเดี๋ยวนี้
อืม
แพง
หกแสน
หกแสน
เจ็ดแสนพู้นแหละหกแสนแปดสิบ
โอ้ พันปลายพี่น้องเอ้ย สอบหนึ่งพันกว่าบาท ก็ถือว่าว้าตะหากคือสิกุ้มกินอยู่บ่สมมุติได้สอบหนึ่งนี่
คุ้มอยู่
กุ้มเดือนหั้นนะ
ได้เดือน
โอ้พอดีได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
สอบเดือน เดือนเดือนปลายเพราะว่าคนบ่หลายได้ห้าคน
จักคนจะกินบัดนี้ โอ้
ห้าคนอันนี้ก็บ่ได้สู้กินข้าวแบบกินมื้อละเทื่อนะ
เจ้าคือกินมื้อละเทื่อ
กินข้าวบ่แซ่บเพิ่นกินนั่นแซ่บก็มันกินยากมันเจ็บคอ
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ยังบ่ได้กินข้าว
ก็ซ้ำกินบ่แซ่บแหล้วเนาะเจ็บคอเนาะ
แม่น ตื่นเช้ามาก็ไปซื้อโจ๊กมากินกับมันก็บ่คือข้าวแหละ
เราบ่สบายเด้ก็แนวนั้นปากเรากินยาแล้วมันสิหมาดกินข้าวกินหยังก็สิบ่แซ่บ
แม่น
บ่อยากหยังพู้นแหละ เราบ่สบาย อันนี้ได้สายทั้งข้าวทั้งน้ำก็ยังอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
ยังอยู่เพิ่นเอามาให้อยู่
อ๋อเพิ่นเอามาให้
โดย
เพิ่นเอามาให้กินพอได้เนาะ ค่ารักษาหมอก็ห้าพันบาท ห้าพันถ้วนๆเลยบ่
แม่นห้าพันถ้วนๆเลย
แบบแล้วแล้วให้เลย
แล้วในนั้นเลย
อืม ใส่สโลมนี่ใส่จักเทื่อเลย
ใส่ซองเทื่อหนึ่ง
ใส่สองเทื่อเพิ่นเว้าไปมื้อนั้นน่ะ
แม่น ซักยาหลายกว่านะ
โอ้ซักยา คือว่าได้แพงเนาะซุมื้อนี้ก็หืดยาก็แพงอิหยังก็แพงหมด
แม่นแพง
อ่า การอยู่การกินก็โอ้ถือว่าแพงนะ คือเห็ดปวกก็แพงเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ไปหาขายเด้อ
มันบ่พอสิได้ขายหั้นนะ
<laughs> พอได้กินเนาะ
มันมันโคกน้อยๆหนึ่ง
โอ้
มันไผได้กับผู้นั้นมีบุญ
จะได้เป็นหมู่บ่หรือว่าอันเรือเขาซื่อ
เก็บน้ำมันได้เลยเก็บสองสามคนพุ่นน่ะมันก็หลายอยู่เฮ็ดน่ะ
อืม
มันเฮ็ดดอกใหญ่
เห็ดดอกใหญ่ตีนใหญ่ๆนะบ่
แม่น
แซ่บเลยเนาะเห็ดอันนี้ เจ้าก็หากะลูกแต่ไข่ก็ไปเนาะเจ้าก็เนาะ
ไปแล้วเห็นเฮ็ดออกอยู่บ่ได้ได้ยินว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออกก็ตื่นแต่ตีห้าดูแลไป
แล้วก็ไปหาติ
เลย
<laughs> โอ้จักคนดุแท้เจ้าเนาะขนาดเป็นไข้ยังไปยุงครบโอ้ยุงกัดอีกพอแห้งอีก ตื่มอีกแล้ว สบายอยู่เนาะลูกเจ้าเนาะ
สบายอยู่
ผู้น้อยนะ ไปทางใดก็ได้เนาะมีแต่ไปหลิ้นไปหยังแล้วก็มาบ่
แม่นไปมันได้ไปเฮือนเอื้อยกับเพื่อนแม่เฒ่าใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
ถือว่าสบายอยู่เพราะว่าไปทางใดก็สบายได้เจ้าก็ถ้าอยากไปหาเฮ็ดก็ไปแล้วก็ไปหลิ้นแต่แล้วเนาะ เพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำ แม่นบ่น้อยๆย่างอะนะ
บ่อยู่เฮือนเอื้อยไปกินข้าวเฮือนเอื้อย
โอ้ไกลเติบบ่
ก็บ่ได้ไกลใกล้ๆเด้คนละภาคห้วย
อืม เด็กน้อยหลายเนาะแถวนี้เนาะแซวๆอยู่
เลย
ได้ใช้ Facebook เอามาเบิ่งดูหะ <laughs> ลิ้นแต่เฟซบ่
ไลน์ก็ลิ้นแอปก็ลิ้น
ไลน์กะลิ้นแอปกะลิ้นโอ้ นี่พี่น้องเนี่ยเบิ่ง ตัวอังกฤษเนาะ
โดย
ก็สิแคปไว้บัดนี้ไอ้ข่อยอ่าข่อยก็สิขอไว้คือกันยันเจ้าบ่อยู่มามื้อหน้า เป็นตัวอังกฤษชื่อได้ได้นะลืมอ่านเบิ่งกี้นี่
แพรวาแสงประทีป
อ๋อมีรูปลูกทั้งหลังเนาะ
แม่น
โอ้ยสิผู้บ่าวสิบ่บ่หลายบ่แม่นง่ายว่าผู้บ่าวนี่
ก็บ่หลายปานใด
ทักมาแซวๆได้นี่เนาะ
ก็ทักมาอยู่
ผู้สาวก็งามแน่ผู้สาวก็ได้ เบิ่งทั้งเจ้านี่เจ้าว่ามื้อนั้นยี่สิบเอ็ดปีบ่
แม่น
ยี่สิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ย ถือว่ารุ่นราวคราวเดียวกับข่อยเนาะ
โดย
ปานเดียวกัน กินข้าวแล้วบ่เนี่ยข้าวเช้าน่ะ
กินแต่โจ๊กกันเลย
โอ้กินแต่โจ๊ก
อืมหาเห็ดปวกมาก็ว่าสิกินไปก็คักก็ กินข้าวเหนียวบ่ได้กินได้แต่คำหนึ่งสองคำมันก็กลืนลงยากหั้นนะมันเจ็บ
เจ็บคอบ่ อืมโจ๊กยังว่ามันอ่อนมันหยังอื่นลงเนาะ
แม่น
มาแล้วมาพี่นี่มาอาปิโป้นี่ไว้
มาเห็นว่าลุงมะ
มาแต่ไสน่ะ เกือบกับบ่ใส่โอ้ย
กินข้าว
กินข้าว
เผ็ดบ่อืมกินข้าวหุงบ่
กินยังเผ็ดน่ะ
ก็ก็หุงกับชิ้น
เอาสบายดีสบายดีสบายดี
อืมโอเคสบายดีลูกสบายดี เอาไว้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 กินข้าวอิ่มเลยสบายดีสิไว้ไว้ไว้
สบายดีงามๆไว้สาวสิเอาอีอันปิโป้ให้นี่ไว้
อืมมาแม่เฮ้ย
น่าเพิ่นปากเกี้ยงอยู่ได้มื้อนี้ มื้อนั้นบ่เว้ามื้อน่ะ มาสบายดีกล้องไว้ไว้
มาไว้ลูกไว้หันหันรถล้มหันรถล้มมา
รถล่มเด้อ <laughs> เพชรเพิ่นว่ากินข้าวเพิ่นน่ะ
ลงลงไว้ไว้ น้องจับพี่น้องแน่ มา
ลานบ่นี่กะ
แม่หลาน
แน่ แน่ลมทับเด้อ เอาสบายดีสาวงามดู
สบายดีไว้ไว้ลูกไว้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 
ไว้ไว้
ไว้ไว้ สบายดีไว้กันจะกันขี่รถถีบไว้ไว้
มาสบายดีป้าดีลุงนี่ไว้
มามา
จะว่ามีพ่อจักนำนี่ไว้ไว้ <laughs> มี เอฟ ซี ถามว่าสาวแพรวานี่อยากไปไทยบ่เพิ่นว่า
แต่อยากไปอยู่ อยากไปกับมันยากน้ำค่อยแหละ
ฮะ
อยากไปแต่แบบก็ยังคาน้ำคอนี่แหละมันเจ็บ
โอ้ยังเจ็บ
แม่
คันว่าเศร้าอิหยังก็สิไปอยู่บ่ไทยน่ะ
ไป
อย่าว่ายากนำนั้นทั้งลูกทั้งเต้าได้สิไปไส
ลูกก็ไปนะแม่
โอ้ไว้นำแม่เนาะ
โดย
คิดอยากไปอยู่เด้
โดย
บัตรน่ะมีแล้วบ่บัตรสปอร์ต
มีแล้ว
โอ้เฮ็ดแต่โดนเลย
เฮ็ดอันได้หกเจ็ดเดือนแล้ว
อืมหกเจ็ดเดือนนะพี่น้องเอ้ย คือว่าได้โดนเติบเลยเนาะเบิดเท่าใดเจ้าเฮ็ด
สี่พันห้า
สี่พันห้าโอ้แพงเลยเนาะ
อืม
ข้อยก็เฮ็ดหาก็ได้ สองสามเดือนเลยข้อยก็ เฮ็ดก็ว่าสิลงแล้วบ่ได้ลงซ้ำ <laughs> เฮ็ดนาอยู่เฮ็ดนากับพ่อนำแม่ก่อน มาสบายดีสบายดี แน่ปากเกี้ยงแท้อันนี้ก็เลย อันนี้ยังเป็นสบายดีเนาะ
อืมสบายดีโลดนั่นน่ะ
มาพี่มาพี่มาสบายดีไว้
บ่อายเด้
หาไผ
หา หมี
พูนไปแล้วพูน
ติดกันคือหยังนี่
อันนี้เด้
แม่นคันบ่เห็นกันก็หายโลดแหละ
ไปทางไหนก็ไปน้ำเนาะ
แม่น
เป็นติดกัน เดี๋ยวสิเอาขึ้นนั่น Facebook เพิ่นให้ไปเทิงนะพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งเนาะ ยันแต่เพิ่นแนบมันบ่ว่างตอบแชทเนาะมันหลายคนเข้ามา
ว่างอยู่สะดวก
อ๋อ เฮาไข้เลยเนาะตะกี้เฮาเป็นไข้แล้วเฮาแบบ
แม่น
เจ็บหัวบ่มาเบิ่งโทรศัพท์หลายกะ
เจ็บหัว
เพราะว่าเฮาเบิ่งหลายก็บ่ได้เนาะ
บ่ว่างก็ย้อนอัน อันเพิ่นมาสัมภาษณ์นี่แหละเพิ่นมาสัมภาษณ์ก็บ่ว่างคันเพิ่นเซาสัมภาษณ์ก็ตอบ
แม่น เพราะว่าเฮาก็ต้อง บ่ว่างไงเพิ่นมาลิ้นนำกันเฮาก็โอ้ลมกับเพิ่นเนาะ
แม่น
เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> ไปเลย
น้ำเต็มอ่วงแล้ว
โอ้เป็นปิดน้ำก่อนก็ได้
ไปปิดก่อน ลืมเลยเด้
ปิดน้ำ
ได้สิบหก
<laughs> บ่เอาบ่ บ่บ่ได้กินแล้วสาวๆเอาเมื่อคืนได้นี่ ลิ้นเนาะเพิ่นบ่ปากมื้อนี้ปากอยู่แต่นั่นอะ มาเอา
อืม
มาไว้ไว้พี่โป้นี่
มาไว้ลูกไว้ไว้
<laughs> บ่แพ้หมอนี่เด้นี่ผู้น้อยนี่
หมีเอ้ย ว่ะหมีนี่ มันก็หาน้อ้งว่าวนะ
โอ ดิ เออเพิ่นบอก
อืม
เอาไว้ให้เพิ่นเด้อ
เดี๋ยวไปเด้อ
เพิ่นก็กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว แม่นบ่แพ้ผู้นี้
กินบ่ลูก
มื้อนั้นมื้อนั้นผู้นี้บ่เอามื้อน่ะเอาขนมให้นะ
อืมพูดนี่เลย อย่าป้าลูกอย่าป้า
<laughs> อ่ะสบายดีไหมลูกคันอย่างนะ
อืมสบายดีฮะ
สบายดีเอา
น้องยังสบายดีโลด
เอาแล้วขอบใจบ่นี่
ขอบใจเด้อนี่
โดย
อืม
เอ้อ นี่นี่ค่ะอ่า
กินบ่ลูก บ่กิน
บ่ยากโอ้เกิบก็บ่ใส่
อืม
มีเกิบอยู่บ่
มีหักบ่มักใส่เกิบ
เนาะจังไหนก็เหยียบน้ำแน่เนาะ สาวเมื่อป้าได้ซะเด้อ บ่เว้านำเนาะมื้อนี้กะ เทปปากเกี้ยงอยู่ <laughs> ฉันข่อยก็เมื่อป้าก่อนเด้อ
โดย
เช้าไวๆไข่นาวก็ได้อยู่ดีมีแฮง
โดย
โดย สบายดี
สบายดี
น้องสาวเดือนก็ได้ล่ำลาเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่าบ่อยากรบกวนเวลาเพิ่นเพิ่นก็เป็นไข้แน่เนาะทางเรือนทางซานเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ขาดเขินหลายแนวเนาะเพราะว่าทั้งข้าวทั้งน้ำก็ต้องได้อาศัยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าเอามาให้เนาะเพราะว่าแต่บ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเพิ่นไปหารับจ้าง รับจ้างทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินเลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้องขนาดมื้อนี้คือกันเลยเนาะพี่น้องขนาดเราน่ะยังเป็นไข้อยู่พี่น้องเอ้ยไข้หาก็ออกมาจากโรงหมอได้มื้อหนึ่งสองมื้อเนาะยังแล่นไปหาเห็ดปวกโอ้พี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตแรงเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สาวเดือนก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้ออ่ะสบายดีไหมดู
ไป
เอาอย่าพาไปกว่านะ <laughs> โดยสาวเดือนก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเพราะว่าให้ทางสาวแพรวาเพิ่นพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยโอเคนะพ่อแม่พี่น้องสาวเดือนเองก็หน้าตาก็สิโทรมๆแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลังจากอาที่บ่สบายเนาะก็เกิดสิวเกิดหยังขึ้นพี่น้องเลยคือว่าอีกอย่างก็ดำนาตากแดดเนาะพี่น้องโดยแต่ว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องถามเรื่องอ่าเข้าโรงหมอลาวหรือว่าเข้าโรงพยาบาลเนาะแล้วก็เบิดค่าใช้จ่ายก็ถือว่าเบิดห้าพันบาทเนาะพี่น้องก็ประมาณห้าห้าหกล้านเงินลาวเนาะพี่น้องอ่าสาวเดือนก็ได้โอนได้ลมแล้วสาวเดือนก็สิขออ่าลาพี่ลาน้องเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าสาวเดือนว่ายังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้ออ่า เอฟ ซี ทุกๆคนนำเด้อทุกๆคนเลยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ